หลายคนนะครับมองว่าวัยเกษียณอายุคือวัยแห่งการหยุดพักนะครับวัยแห่งการหมดไฟ แต่สำหรับเรานะครับวัยแห่งการเรียนรู้วัยแห่งการเติบโตวัยแห่งความสุข และวัยแห่งการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ผมดรศักดิ์สิทธิ์เจนกรมสุดนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุบางแค เราเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุบางแคขึ้นเพื่อตอบโจทย์ให้ผู้สูงอายุในกรุงเทพมีความสุข เรามีโอกาสให้คุณมาเรียนรู้นะครับกับวิทยากรล้ำค่านะครับในสังคมไทย เราเชิญทุกวิทยากรที่มีความรู้กับผู้สูงอายุในแต่ละมุมมองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ เรื่องการเงินการอาชีพนะครับ เรื่องสันทนาการและเรื่องธรรมะนะครับ เปิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับผม
ครับสวัสดีครับนะครับผมชื่อบริษัทสารพิทักษ์นะครับเป็นกรรมการโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับซึ่งตอนนี้เราได้เปิดโรงเรียนรุ่นแรกนะครับโรงเรียนผู้สูงอายุบางแคเนี่ยตอนนี้เรียนมาแล้วทั้งหมดนะครับสี่ครั้งนะครับเราใกล้จะจบในรุ่นที่หนึ่งแล้วครับในเดือนมีนาคมนี้นะครับเรากำลังเปิดรุ่นที่สองนะครับในเดือนมีนาคมนะครับรับตั้งแต่อายุห้าสิบห้าปีขึ้นไปทุกเขตพื้นที่เลยนะครับแต่เราจะเปิดรุ่นสองในเดือนมิถุนายนนะครับใช้เวลาหกเดือนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับยังไงนะครับทุกคนที่สนใจนะครับร่วมจะเป็นครอบครัวสังคมแห่งการเรียนรู้กับทางเรานะครับอายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับทุกคนต้องการความรู้และได้ชีวิตที่ดีขึ้นครับมาเรียนที่โรงเรียนผู้สูงอายุบางแคกันครับ
ครับรู้สึกยังไงกับโรงเรียนผู้สูงอายุบางแคในรุ่นที่หนึ่งนี้ครับการมาเรียนนี้ทำให้พี่ได้ประโยชน์ยังไงบ้างพี่
คือตอนแรกที่ได้ยินข่าวนะคะ ก็ สนใจแล้วก็ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ มานี่มาเจอเพื่อน มาได้ทำกิจกรรม อย่างเช่นสามอเนี่ยชอบมาก แล้วก็มีเอ่อเรียนรู้เรื่องดูแลสุขภาพเนี่ยตัวเนี้ยชอบมาก อย่างสามอนี่ก็จะมี อาหารอาหารก็จะเรียนรู้ว่าแต่ละวันเนี่ยจะกินประมาณเท่าไหร่ น้ำตาลมีกินได้แค่ไหน อันที่สองก็จะเป็นอารมณ์ อารมณ์ก็คือถ้าเราเราจะต้องมีอารมณ์ที่ ที่ที่ดี ถ้าอารมณ์เสียมันจะส่งถึง สุขภาพในร่างกาย แล้วก็มีเรื่อง การออกกำลังกาย การออกกำลังกายก็จะทำให้สุขภาพเราอ่ะดีขึ้น เพราะว่าอายุเยอะเนี่ยจะต้องมีการออกกำลังกายสม่ำเสมอ ค่ะ
ในฐานะที่เป็นตัวแทนนักเรียนนะครับโดยรวมเนี่ยนักเรียนเราโดยรวมเนี่ยเขาได้ประโยชน์ยังไง รู้สึกเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เริ่มเรียนมาประมาณสี่ห้าครั้งเนี่ยครับ
อ่าอันดับแรกเลยนะประโยชน์ที่นักเรียนผู้สูงสูงอายุได้เรียนเนี่ย หนึ่งก็คือได้ความรู้จากหน่วยงานต่างๆในภาครัฐที่มาแนะนำให้ความรู้ ที่ที่ได้มาสอนแต่ละอาทิตย์นะครับผมว่าทำให้อ่าผู้สูงวัยเนี่ยเอาไปพัฒนาไปปรับใช้แล้วก็หนึ่งด้านการออกกำลังกายทางเราก็จะมีการจัดออกกำลังกายก่อนที่จะเรียนตอนเช้าเนี่ย เสร็จแล้วก็มี เปิดเพลงให้ให้รำวงด้วย <laughs> บางครั้ง แล้วก็มีการสันทนาการคุยกันพบปะสังสรรค์กันในในหมู่ของ ของผู้สูงวัยเนี่ยทำให้เขาไม่ไม่ไม่เครียด แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกัน นี่ประโยชน์ที่ได้จากโรงเรียนที่ที่ผู้สูงวัยได้ได้ได้มาเรียนกันนะฮะเพราะว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันมันทำให้บางคนเนี่ยคืออยากจะมาเจอเพราะว่าวันธรรมดาแล้วต่างคนก็ต่างอยู่ไม่ค่อยได้เจอกัน อย่างน้อยก็ได้มาพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็ได้ประสบการณ์ได้ความรู้ที่ทางทางโรงเรียนผู้สูงอายุได้จัดหาบุคลากรอะไรวิทยากรมามาเสริมสร้างทักษะอะไรต่างๆอย่างเงี้ยฮะก็ถือว่าดี ผมว่าดีมาก ผมอยากขอเสริมนิดนึงถ้าสมมุติว่าโครงการนี้จบไปแล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสได้จัดกิจกรรมอย่างนี้อีกผมว่าเป็นสิ่งที่ดีทำให้ผู้สูงสูงอายุเนี่ย จะได้เข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมอีกหนึ่งก็คือไม่เหงา ใช่ไหมฮะ ที่สอบถามดูเนี่ยทุกคนเห็นด้วยแล้วก็ชอบก็อยากอยากให้ให้ขยายออกไปเรื่อยๆตามเขตต่างๆชุมชนต่างๆถือว่าถือว่าดี ครับ
พี่วันรู้สึกยังไงบ้างครับกับโครงการนี้ครับ
ก็ ก็ต้องขอบคุณ มูลนิธิต้นชีวิตนะคะ ที่นำโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุเข้ามาในชุมชนเรา สิ่งที่อยากขอบคุณก็คือผู้สูงอายุได้รับรู้สิทธิของตัวเองนะคะ ว่าผู้สูงอายุมีสิทธิอะไรจากกระทรวงพมบ้างค่ะ ก็ในฐานะเป็นประธานชุมชนนะคะ โครงการโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยให้ประโยชน์กับผู้สูงอายุมาก แล้วก็ มันสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้ในระดับหนึ่งนะคะ เกิดความรักความสามัคคีที่ทุกคนออกมาร่วมเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุค่ะ
โรงเรียนผู้สูงอายุบางแคนะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่ๆป้าๆน้าๆอาๆนะคะ ที่อยู่บ้านแล้วก็ยังว่างไม่ได้มีกิจกรรมอะไรนะคะ มาร่วมสนุกกันนะคะ ทุกวันศุกร์ช่วงเช้านะคะ เพื่อ สร้างสรรค์สมองของเราให้มีความสุข แล้วก็มีสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ